ในร้านเราเนี่ยแน่นมากๆนะฮะเข้ามาแล้วฮะตอนนี้นะครับ ฮะเต็มเฟรมเลยฮะตอนนี้เอาใหม่นะฮะมา และนี่นะครับคือรถไฟฟ้านะฮะที่เป็นหน้าตาสุดล้ำมากๆนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะฮะอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับกับคันนี้ฮะ Tesla Model Y Juniper ครับผม
Nexzstep Automotive.
อาจจะแปลกตาสักนิดนึงผมขออนุญาตพามาส่งงานที่หน้าร้านนะฮะเพราะว่าผมอยากให้แดดเนี่ยกระทบตัวรถแล้วก็ให้เห็นความเงาฉ่ำของตัวฟิล์มนะครับซึ่งลูกค้านะฮะที่ดูคลิปนี้จะเห็นไปด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะพื้นที่ในร้านเรานะครับผมบอกตรงแน่นมากๆแน่นแบบแน่นจริงๆนะแล้วก็คิวเรายาวมากๆนะฮะก็เลยขออนุญาตมาส่งรถเป็นจุดๆนี้ตรงนี้แล้วกันนะครับกับคันนี้นะฮะโดยที่ลูกค้านะครับเพิ่งรับรถมาจากทางศูนย์ Tesla Thailand แล้วก็ทำการขับมาหาเราวันแรกเลยนะครับก็คือลูกค้ากลัวรถเป็นรอยนะฮะลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์นะครับ Rash Guard นะฮะความหนา สองร้อยสิบ ไมครอนนะครับกับฟิล์มใสกันรอยแบรนด์ที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ลูกค้ายังไม่พอนะฮะลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับแบรนด์ Solargard รอบคันเลยนะฮะซึ่งรถคันนี้ได้โปรพิเศษจากทาง Nexzstep ด้วยฮะลูกค้าได้โปรพิเศษคือลูกค้าจะได้ฟิล์มนะฮะกันรอยนะครับและกรองแสงไปในตัวนะฮะกันรอยกันร้อนนะจากแบรนด์ Altas นะฮะเป็นฟิล์ม ที พี ยู นะครับรุ่น Dynamic Not Pro นะฮะซึ่งตัวนี้จะมีข้อดีคือหนึ่งกันรอยได้นะฮะแล้วก็สามารถกันความร้อนได้ด้วยที่บริเวณซันรูฟนะฮะก็เราจะจัดโปรไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ใช้ Tesla Model Y Juniper และเข้ามาติดฟิล์มใสกันกันรอยกับทางเรานะฮะก็จะได้ไปในทุกแพ็กเกจเลยนะฮะท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่รีบจับจองเข้ามานะครับโดยรายละเอียดภายนอกเนี่ยทางเราติดฟิล์มให้หมดทุกจุดไม่เว้นไว้นะฮะผมขออนุญาตคร่าวๆนะฮะอย่างเช่นจุดสีรถเนี่ยเราติดให้อยู่แล้วนะครับจุดที่เป็นไฟหน้า daylight ยาวเนี่ยอันนี้เราติดให้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นไฟหน้านะอันนี้เป็น daylight นะครับติดให้หมดไม่เว้นไว้นะครับตามสไตล์ Nexzstep นะฮะจุดต่างๆนะฮะจุดที่เป็นอย่างเช่นขากระจกมองข้างพวกนี้เราติดให้หมดนะฮะซึ่งเราใช้ฟิล์มเป็นแบบด้านนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ผิวรถเนี่ยเขาจะเป็นแบบด้านเนาะเราจะติดฟิล์มแบบด้านให้กับลูกค้าเพราะว่ารถคันนึงเนี่ย detail เนี่ยแต่ละจุดเนี่ยจะไม่เหมือนกันบางจุดเป็นแบบเงานะฮะบางจุดเป็นแบบด้านนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความใส่ใจของแต่ละร้านนะฮะซึ่งที่ Nexzstep เนี่ยเราจะทำการเลือกความเหมาะสมแต่ละจุดให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นกล้องนะฮะบริเวณด้านข้างรถเนี่ยอันนี้เราก็ติดให้นะครับซึ่งเราติดฟิล์มแบบด้านให้นะฮะเพราะว่าผิวตัวกล้องด้านข้างเนี่ยเป็นตัวผิวแบบด้านนะฮะก็อันนี้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับหรือว่าจะเป็นเสา เอ บี ซี นะครับติดตั้งให้หมดนะครับฟิล์มกันรอยหน้าจอกลางนะฮะซึ่งเราเลือกใช้ฟิล์มแบบไม่ใช้น้ำนะฮะไม่ต้องเสี่ยงหน้าจอพังนะครับไม่เอาน้ำพ่นไปที่หน้าจอฟิล์มคอนโซลกลางนะฮะที่เป็นช่องเก็บของตรงกลางรถเนาะเราติดฟิล์มมาเช่นกันไม่เว้นไว้นะครับฟิล์มชายบันไดฟิล์มพวงมาลัยเราติดให้ครบหมดนะฮะเพราะนั้นมาที่ Nexzstep นะครับผมบอกเลยครบจบในที่เดียวท่านติดฟิล์มกับเราไปนะฮะท่านไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วเราจัดการให้ครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันรอยรอบคันนะฮะฟิล์มกรองแสงนะครับฟิล์มกันรอยซันรูฟนะฮะเราทำให้ครบหมดฟิล์มกันรอยภายในครบหมดนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้นะฮะนี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถรุ่นนี้เข้ามาที่ Nexzstep เนี่ยอีกเป็นสิบสิบคันเลยเพราะว่าจองคิวกันมาเยอะแล้วนะครับท่านใดนะที่สนใจนะครับงานดีๆแบบนี้นะผมฝากแนะนำนะครับก็คือต้องเป็นที่ Nexzstep เท่านั้นนะฮะแล้วพบกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
Nexzstep Automotive.